ครับได้เวลาขุดไข่แล้วนะครับ อันนี้รอบเย็น เพราะว่าถ้าไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ไปไปทำพรุ่งนี้สองบอมันเหนื่อยครับก็เลย จัดเย็นกับเช้าไปแทนครับ ก็ มาเลยกันครับ ตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบห้า ครับแค่นี้แล้วครับ ไว้ไปดูตอนไข่อีกทีครับ ครับ โรงใหญ่เราก็จับได้แล้วครับ วันนี้ เสร็จแล้วครับ ก็น่าจะได้ประมาณสามโลได้นะ เสร็จแล้วครับ เราจะมืดหน่อยนึงครับ ไม่ค่อยไข่ดีเท่าไหร่ ครับ <coughs> ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับเนี่ย กว่าจะเสร็จ ผลที่ได้ก็ ประมาณนี้ครับ ก็ได้อยู่ครับประมาณ อ่ะเดี๋ยวก็ไปชมกันอีกทีครับ ตอนเราจัด เป็นชุดฟักไปแล้วนะครับ เราดูว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ ครับ ตัวเหลืองแล้วครับ